นี่คือการล่องเรือสำราญครั้งแรกในชีวิต และอะตอมได้เป็นหนึ่งในคนไทยกลุ่มแรก ที่ได้ประเดิมเส้นทางใหม่ของ Star Voyager เรือสำราญลำล่าสุดจาก Star Cruises ออกจากแหลมฉบัง แวะเกาะสมุย เที่ยวสิงคโปร์ แล้วการใช้ชีวิต หก วัน ห้า คืนกลางทะเลจะเป็นยังไง มาดูกันครับ ก่อนจะมาเนี่ยผมก็แอบคิดนะครับว่าอยู่บนเรือ หก วันเนี่ยจะเบื่อไหม เอาเข้าจริงๆคือกิจกรรมเขาแน่นมาก อะไรที่ไม่ค่อยเล่นเนี่ยจะได้เล่นที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นปีนผา zipline walk the plank ไต่เชือกถ้าอยากเล่นน้ำนะครับมีสระว่ายน้ำพร้อมจอยักษ์อยู่ด้านหลังจะมาฟิตเนสพร้อมกับดูวิวทะเลก็ได้ไฮไลท์คือจะมีโชว์ทุกคืนแบบไม่ซ้ำนะครับสุดท้ายนี่นักแสดงทุ่มสุดตัวจนคนนั่งฮอลุกขึ้นยืนปรบมือให้วันไหนที่อยู่บนเรือทั้งวันเขาจะมีกิจกรรมพิเศษอย่าง
และ
red carpet ปาร์ตี้ริมสระครับที่มาเล่นน้ำมาเต้นกันสนุกมากครับผมพักห้องแบบ
ครับ
balcony ที่จะได้เห็นวิวทะเลจากในห้องเลยครับจากเช็คอินด้วยพาสปอร์ตนะครับเราจะได้บัตรใบนี้มาครับใช้ทั้งเข้าห้องและแทนการใช้จ่ายบนเรือได้เลยครับส่วนห้องอาหารที่กินฟรีเลยครับมีทั้งบุฟเฟ่ต์นานาชาติอาหารแบบโต๊ะจีนอาหารฝรั่งที่เสิร์ฟเป็นคอร์สครับและยังมีห้องอาหาร
หลัง
specialty ที่มีค่าบริการเพิ่มเติมครับระหว่างทริปจะได้แวะเกาะสมุยนะครับผมไปเดินชิลแถวหาดเฉวงและหาดบ่อผุดและได้แวะเที่ยวสิงคโปร์สั้นๆ
ได้ไปเมอร์ไลออน
แฮร์รี่พอตเตอร์ Visions of Magic เวลาที่เหลือก็ไปตะลุยกินร้านเด็ดๆ และบนเรือนะครับยังมีโซนเกมสปานวดร้านตัดผมคาสิโนที่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับอะตอมนี่เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากๆได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเต็มที่ได้พักผ่อนจริงๆและรอบถัดไปคือวันที่
สำหรับ ผม และ
เจ็ด พฤษภานี้แล้วครับห้อง
อย่าง
balcony ที่ตอมพักเนี่ยตกคนละประมาณ สองหมื่น ปลายๆมีค่าทิปที่ต้องจ่ายเพิ่มเติมบนเรือด้วยนะครับถ้าจองผ่าน
ซึ่งจะ แล้ว
Klook ใส่โค้ด Atom Kittinan Klook ก็ลดเพิ่มได้อีกสูงสุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ใครอยากลองนั่งเรือสำราญสักครั้งในชีวิตตอมแนะนำเลยครับกับเรือสำราญ Star Voyager